มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไปราศีเมษ ไพ่ใบแรกที่จับได้ยี่ก่อหง ใบที่สองพระวิษณุ ใบ ที่สามพระราหู ก่อนอื่นเลยนะครับผมขออนุญาตคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งนะฮะผมขอฝากบทกลอนนะฮะเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งนะครับ เปรียบชีวิต ได้ดังเทียนที่เริ่มจุด ถึงปลายสุดแสงเทียนลับเหมือนดับขัน เกิดตัวเปล่าไปตัวเปล่าเหมือนเหมือนกัน สิ่งเดียวนั้นบุญความดี ที่ตามไป สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกแหมวันนี้มาเป็นกรเลยนะ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับแหมได้ฟังบทกลอนนะอันไพเราะสนอหูนะจะได้มีแรงใจนะฮะในการสร้างบุญสร้างกุศลนะคุณผู้ชมเอาล่ะคุณผู้ชมเรามาลุยกันเลยไพ่ใบแรกยี่ก่อหงครับคุณผู้ชมครับหลายคนเนี่ยนะฮะเวลา ไปสักการะบูชานะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่ต่างๆโดยเฉพาะชาวราศีเมษช่วงนี้ชาวราศีเมษไม่ค่อยถูกหวยเลยนะ หลายท่านเขาก็บ่นนะแหมอาจารย์ฉันไม่ค่อยถูกหวยเลยปีนี้ทั้งปีนะฉันไม่ถูกหวยเลยเนี่ยเมื่อไพ่ยี่กอหงมาแล้วคุณผู้ชมเคยฟังเรื่องการทำบุญลงศพ เปลี่ยนชีวิตไหมฮะ มีอยู่คนหนึ่งแกดูดวงกับผมแกจับไพ่ยี่กอหงได้และผมไปบอกว่าครั้งเนี้ยปีใหม่แล้วเนี่ยถ้ามีโอกาสเนี่ยไปทำบุญลงศพนะฮะที่ศาลเจ้าไต่ฮงกงหรือมูลนิธิปอเต็กตึงสักครั้งหนึ่งหรือถ้าใครนะฮะชาวราศีเมษเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินทางได้ครั้งนี้คุณผู้ชมทำบุญเกี่ยวกับศพนิดหนึ่งนะฮะให้ดวงชะตาของคุณผู้ชมเนี่ยเหมือนเป็นการส่งเสริมดวงชะตาบางคนเขาหากินลำบากบางคนหากินยากและคุณผู้ชมเชื่อไหม การทำบุญลงศพเนี่ย พลิกชีวิตให้กับคนหลายคนนะครับและเมื่อไพ่ยี่กอหงเกิดขึ้นนะฮะ ท่านเป็นคนที่ บริจาคนะฮะทำบุญศาลเจ้าไต่ฮงกงและทำบุญเกี่ยวกับศพมาโดยตลอด ครั้งนี้ราศีเมษ ทำบุญลงศพสักครั้งหนึ่งใครไม่มีสตังค์หยอดแค่ห้าบาทสิบบาทพอแต่ถ้าใครมีสตังค์นะครับฟังให้ดีนะฮะครั้งนี้ให้ทำบุญเท่าอายุคุณผู้ชมอายุสี่สิบทำสี่สิบ ห้าสิบทำห้าสิบ หกสิบทำหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบให้ทำเท่าจำนวนอายุแต่ถ้าใคร มีกำลังมากๆจะถวายโลงศพ คุณผู้ชมชาวราศีเมษทำให้ได้หลังจากชีวิตที่มันติดขัดมันฝืดเคืองเวลาลงทุนหรือทำอะไรนะฮะบางคนตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ยทำธุรกิจ สามสี่ อย่างแม่งเจ๊งหมดเลย ครั้งนี้คุณผู้ชมทำบุญลงศพสักนิดหนึ่งและทำให้ได้นะครับทำด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์หรือเราเป็นเป็นเป็นพลังบุญให้กับ เอ่อครอบครัวเราก็ได้ ชวนเลยไม่ว่าจะเป็นสามีนะฮะเป็นภรรยาพ่อแม่หรือญาติพี่น้องจับมือกันครอบครัวเราครอบครัวแฟนเรานะฮะครอบครัวสามีครับครอบครัวภรรยาไปทำบุญลงศพเนี่ยนะฮะในระหว่างปีใหม่เนี่ยสักครั้งหนึ่ง คุณผู้ชมบริจาคโลงไปเลยก็ได้สักลูกหนึ่งแต่ว่าผมผมเข้าใจนะครับหลายๆท่านอึดอัดหรือว่ามีปัญหาเรื่องการเงินการทองไปหยอดสักห้าบาทสิบบาทก็ได้ใครเดินทางไม่ได้ทำบุญลงศพวัดใกล้บ้านคุณผู้ชมแต่ถ้าใครมีกำลังนะครับผมย้ำเลยเฉพาะชาวราศีเมษครั้งนี้คุณผู้ชมลองถวายโลงหน่อย ลองทำดูนะครับปัญหาที่มันติดขัดปัญหาที่มันลุมเล้าเข้ามาในชีวิตของคุณผู้ชมมันจะได้เบาบางลงแล้วครั้งนี้มีโชคมีลาภคุณผู้ชมอย่าลืมดูนะฮะซื้อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรฉลากกินแบ่ง สลากกินแบ่งสักครั้งหนึ่งคุณผู้ชมเผื่อบางทีมีค่าน้ำค่าไฟนะฮะบางทีมีค่าบ้านได้ดวงหวยดวงเบอร์มันมาแล้วแล้วเหนือสิ่งอื่นใดนะครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมมีโชคมีลาภแล้วคุณผู้ชมเก็บเงินตรงนี้ไว้นะฮะเอาไว้ให้คุณพ่อคุณแม่นะฮะเอาไว้ให้ลูกๆได้ไปโรงเรียนนะครับคิดถึงผมเป็นคนสุดท้ายหรือไม่ต้องคิดถึงผมเลยทำบุญตรงนี้ตามที่ผมบอกแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะเข้าที่ครับ หลายท่านบอกผมว่านะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณแม่บุงหงาคุณแม่สบายทิพย์นะครับคุณแม่สมทวินคุณแม่สมทวินคุณแม่บุงหงานี่แกถูกหวยเกือบทุกรอบนะคุณผู้ชมและแกก็จะส่งขนมบ้างเอาตังมาให้ผมบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคุณผู้ชมนะครั้งนี้นะครับแกก็เป็นคนบอกผมว่าเออแกเนี่ยนะฉันให้แกนะแกไม่ต้องไปทำบุญนะแกเก็บไว้กินไว้ใช้บ้างเอาให้ลูกให้เมียแกบ้างผมก็ต้องขอขอบคุณนะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณแม่บุงหงาหรือคุณแม่สมทวินนะฮะต้องขอขอบคุณและแกเป็นชาวราศีเมษด้วยต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับแล้วอยากจะเรียนคุณแม่ว่าตอนนี้เงินที่คุณแม่ให้มาผมได้ใช้หมดเรียบร้อยแล้วแล้วถ้าใคร <laughs> อยากจะส่งมาไม่ต้องส่งมานะครับผมพูดเล่นนะครับไม่ต้องส่งมาไม่ต้องส่งมาผมไม่อยากให้ให้ให้ชาวราศีเมษเครียดเพราะว่าชาวราศีเมษปีนี้เหนื่อยจริง ปีที่ผ่านมานี่แม่งแบบโอ้โหสุดๆไพ่ใบที่สองคุณผู้ชมพระวิษณุคุณผู้ชมครับปัญหาและอุปสรรคมันมากนะครับ ชาวราศีเมษไม่ว่าจะทำอะไรคุณผู้ชมสังเกตไหมมักจะไม่ค่อยมีใครจริงใจกับชาวราศีเมษหลายคนนะครับล้วนแต่หันหาผลประโยชน์กับเราเหมือนที่ผมเคยบอกเมื่อสองเดือนสามเดือนที่แล้วนะครับชาวราศีเมษเป็นอีกราศีหนึ่งที่มักจะทำบุญกับคนเนี่ยไม่ค่อยขึ้น เวลาช่วยเหลือใครแล้วเขาลืมเราง่าย คุณผู้ชมนึกภาพออกไหมอยู่ๆแม่งก็ลืมเราโอ้โหช่วยทุกอย่างเลยนะเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องลูกเรื่องเต้าเรื่องผัวเรื่องเมียเรื่องการเงินเรื่องการทองพอเราช่วยเขาเต็มที่เข็นเขาจนตลอดรอดฝั่งแล้ววันดีคืนดีเขาลืมบุญคุณเราไปซะอย่างนั้นอย่าไปคิดมากครับเหมือนที่ผมบอกทำบุญกับคนมาเยอะและแม่งทำไม่ขึ้นครั้งนี้ครับเดือนนี้คุณผู้ชมทำบุญกับศพแล้วถ้ามีอุปสรรคไปบอกพระวิษณุนะฮะคุณผู้ชมบอกให้ท่านตัดอุปสรรคให้กับคุณผู้ชมอย่าให้อุปสรรคเนี้ยเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมอีกตลอดทั้งปีนี้เลยแล้วครั้งนี้เมื่อไพ่พระวิษณุเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษคุณผู้ชมไปให้ได้บางคนเดินทางนะฮะมาจากภาคใต้บางคนเดินทางมาจากภาคอีสานภาคตะวันออก ภาคตะวันตกภาคเหนือหลายท่านมาที่พระวิษณุเวลาใกล้ถึงปีใหม่หรือเข้าปีใหม่ทีไรนะฮะไพ่พระวิษณุจะออกเยอะมากที่สุด แล้ววันนี้ถึงเวลาแล้วที่คุณผู้ชมนะฮะจะเดินทางมาสักการะบูชาและขอให้องค์พระวิษณุโปรดจงช่วยตัดอุปสรรคให้กับคุณผู้ชม อย่าได้พลาดนะครับแล้วเดี๋ยวชาวราศีเมษเราพบกัน นะครับที่พระวิษณุผมไปบ่อยนะเดือนหนึ่งผมไปครั้งสองครั้งนะคุณผู้ชมนะแล้วไปบ่อยมากเวลาไปเนี่ยนะฮะผมก็จะดูดวงให้เพื่อนสมาชิกบางทีไปเจอกันนะฮะในวัดสุทัศน์บ้างอะไรบ้างบางคนเคยมาดูดวงกับผมจำได้แหมอาจารย์แหมมาด้วยเหรอแหมดูดวงให้ฉันหน่อย เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมดูให้แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันครับนะฮะคุณผู้ชมปัญหาและอุปสรรคปีหน้าจะได้คลี่คลายจะได้ไปในทิศทางที่ดีไพ่ใบที่สามพระราหู คุณผู้ชมครับชาวราศีเมษปีที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องคดีความการฟ้องร้องนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจเรื่องมรดกนะฮะหรือคดีความต่างๆเนี่ยผ่านพัดเข้ามาถึงชาวราศีเมษมากเหลือเกิน ครั้งนี้เมื่อไพ่พระราหูเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษคุณผู้ชมยกหูเคลียร์สักนิดหนึ่งไม่ว่าคุณผู้ชมจะเป็นโจทก์หรือเป็นจำเลยหรือทะเลาะเบาะแว้งกับใครก็ตาม ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากจะคุยกับเขาเลย นึกออกไหมฮะแต่มันจำเป็นจริงๆบางทีนะครับการพูดคุยกันนะฮะด้วยวจนะวาจาคำพูดที่ฟังแล้วมันสนอหูคุณผู้ชมยกหูนิดนึง พี่ครับผมขอโทษนะครับน้องเฮ้ยตรงนี้พี่ผิดจริงว่ะพี่ขอโทษอภัยให้พี่ได้ไหม คุณผู้ชมทำแบบนี้และบอกคู่กรณีของคุณผู้ชมไปตรงๆเลยนะฮะ อะไรผิดแล้วยอมรับเขาให้อภัยคุณผู้ชมอยู่แล้วคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลใจบางทีทิฐิเราเยอะเรายืนกระต่ายขาเดียวมากจนเกินไปมันไม่เกิดผลดีทั้งตัวเขาและตัวเรา การให้อภัยกันสมมุติว่าเขาทำผิดกับคุณผู้ชมวันเนี้ยเขายกหูโทรหาคุณผู้ชมเขาพูดคำว่าขอโทษกับคุณผู้ชมคุณผู้ชมให้อภัยเขาครับ อย่าให้มันมีกรรมอย่าให้มันมีเวรติดกัน บางทีนะฮะเรื่องบางเรื่องมันให้อภัยได้ชาวราศีเมษก็ให้อภัยกันสักนิดหนึ่งเรื่องบางเรื่องมันขอโทษได้คุณผู้ชมก็ขอโทษเขาสักนิดหนึ่ง มันจะได้ไม่ต้องมีเวรมีกรรมผูกกันไม่งั้นต่างคนต่างจองล้างต่างคนต่างจองผลาญกันมันไม่มีอะไรดีหรอกครับมันเจ็บกันทั้งคู่ฉะนั้นใช้สติและการประนีประนอมส่วนเรื่องที่ใครทำกิจการนะครับห้างร้านหรือบริษัทเมื่อไพ่พระราหูขึ้นกับคุณผู้ชมแล้วครั้งนี้โปรโมทโซเชียลหน่อยจะปีใหม่แล้วเอาให้คนมากินร้านเราเยอะๆเลยมันลงนะครับในช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆคุณผู้ชมเชื่อผมเดี๋ยวความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นแต่ถ้าสมมุติว่าเราทำแล้วนะฮะทำสื่อทำประชาสัมพันธ์หรือลงโซเชียลมีเดียแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จทีนี้กลับมามองดู product ของเราสักนิดหนึ่งว่าเราจะปรับปรุงตรงไหนได้บ้างเราจะเพิ่มตรงไหนได้บ้างเราจะลดตรงไหนได้บ้างเราจะแถมจะแจกจะอะไรให้ลูกค้าตรงไหนได้บ้างลองพิจารณาดูโปรโมชั่นนี้ให้ดีๆนะครับแล้วปีใหม่นี้จะได้มีเงินมีทองรับโชครับทรัพย์กันทุกท่านครับ ชมฟังครั้งหนึ่งนะฮะสมัยก่อนเนี่ยตอนผมเนี่ยแหมสมัยก่อนเนี่ย <laughs> ถ้าถ้าใครเป็นแฟนไพ่รัตนะเนี่ยพอได้ยินคำว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะตื่นเต้นนะเขาจะนึกว่าหมายอีหมอดูเนี่ยอีอาจารย์ไพ่รัตนะเนี่ยนะเรื่องในอดีตชาติมันเยอะจริงๆนะมันชอบเล่าสมัยก่อนครับคุณผู้ชมครับเวลา ผมเคยประสบอุบัติเหตุครั้งหนึ่งตอนนั้นไปเล่นสงกรานต์แล้วมันลื่นแขนมันก็หมุนแล้วแม่ผมเนี่ยเขาก็เป็นคนโบราณนะยายผมเนี่ยผมก็นึกในใจทำไมไม่พาเราไปหาหมอวะพาผมไปวัดสร้อยทอง คุณผู้ชมพาผมไปวัดสร้อยทองสมัยก่อนเนี่ยวัดสร้อยทองเขาจะมีหลวงตาเขาจะรักษาเรื่องนวดการต่อกระดูกผมก็นั่งคิดเอ๊ะบ้านเราก็ ไม่ได้ลำบากนะเราก็โอเคนะใช่ไหมทำไมไม่ไม่ พาเราไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยก็ไปหาหมอ นึกออกไหมฮะไปหาไปหาหมอพระเนี่ยหมอพระแกก็นวดให้เนาะก็รักษาหายแล้วทีนี้ แม่ผมเนี่ยเขาก็ไปซื้อน้ำมันสมัยก่อนเนี่ยที่เยาวราชจะมีน้ำมันอยู่ยี่ห้อหนึ่งชื่อว่าน้ำมันหมอหัวโต พอผมโตมานะครับคุณผู้ชมครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะฮะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเชื่อไหมผมก็มานั่งคิดเอ๊ะ สมัยตอนเด็กๆนะมันเคยใช้น้ำมันอยู่ตัวนะกลิ่นมันจะไพๆหน่อยมันหอมนะมันแบบมันธรรมชาติเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำอ่ะไอ้ยาหมอหัวโตไอ้น้ำมันนวดหมอหัวโตเนี่ยถ้าใครอายุ สี่สิบห้าสิบ ปีอ่ะผมว่าคงเคยได้ยิน น้ำมันนวดตาหมอหัวโตนะคะนึกออกไหมฮะคุณผู้ชมแล้ววันหนึ่งครับเผอิญ คุณแม่ท่านหนึ่งท่านทำน้ำมันเนี้ยตั้งแต่ตระกูลท่านเนี่ย นะฮะแล้วก็ได้ฟังไพ่รัตนะท่านก็อยากจะมาสนับสนุนช่องของผม นะครับแล้วท่านก็บอกว่าท่านเนี่ยแหละเป็นเจ้าของไอ้น้ำมันนวดเนี่ยยี่ห้อเนี้ยโอ้โหคุณผู้ชมเชื่อไหมวันนี้เราเจอน้ำมันนวดตัวนี้น้ำมันนวดหมอหัวโตหรือซื้อไปเป็นของขวัญนนะครับส่งให้คุณพ่อคุณแม่นะครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้ใช้แต่ส่งไปให้ท่านนะครับทางเราส่งไปเลยแล้วไม่ใช่ว่าส่งไปปุ๊บแล้วก็ไปเก็บเงินกับท่าน <laughs> ไม่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวท่านจะงงแหม แหมลูกอีฉันนะสั่งน้ำมันนวดหมอหัวโตก็อีไพ่รัตนะอำนาจอีหมอดูเนี่ยแหมมันให้อีฉันจ่ายตังค์ด้วยไม่เอานะคุณผู้ชมนะแบบนั้นไม่เอานะครับออกให้แกก่อนนะครับแล้วอาการปวดเมื่อยต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับเส้นตึงเส้นยึดก็จะได้หายเป็นปิดทิ้งแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับน้ำมันนวดน้ำมันไพลหมอหัวโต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 เรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับไพ่ใบแรกทำบุญหลังคาใบที่สองปฏิบัติสมาธิใบที่สามทำบุญบรรพชาแม่โว้ยคุณผู้ชมไพ่ใบแรกก็ทำบุญหลังคาซะแล้วคุณผู้ชมครับไพ่ทำบุญหลังคาเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อไหมในบุญเนี่ยร้อยแปดบุญเนี่ยที่เราจะทำกันเนี่ย ไพ่ทำบุญหลังคาเนี่ยเป็นไพ่ใบที่ผมชอบที่สุดใบหนึ่งและผมเนี่ยนะฮะเป็นคนแปลก เวลาผมไปวัดไหนเนี่ยผมจะมองว่าเฮ้ยทำบุญหลังคาป่ะวะมีตู้หยอดหลังคาไหมผมก็จะไปหยอดประจำนะห้าบาทสิบบาทนะตามประสาของผมเพราะการทำบุญหลังคาครับคุณผู้ชมเหมือนเราให้ที่หลบแดดหลบฝนนะฮะแก่พระภิกษุสงฆ์และประชาชนทั่วไปหรือแม้แต่กระทั่งหมาแมวในวัดเวลามันหลบร้อนหลบฝนเขาก็จะมาหลบได้บุญหลังคาเนี่ยแหละครับเป็นมหาบุญเป็นมหากุศลที่ผมบอกคุณผู้ชมชาวราศีเมษว่าถ้ามีโอกาสนะฮะไม่ว่าจะผ่านวัดหรือว่าจะเข้าไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวในวัดเข้าไปทำบุญในวัดถ้าเจอตู้ทำบุญหลังคาคุณผู้ชมทำบุญสักนิดหนึ่งบางคนเขาพิมพ์บอกผมนะแหมจานวัดแถวบ้านอีฉันนะทำบุญหลังคาทีห้าสิบบาทร้อยหนึ่งฉันไม่มีสตางค์หรอกคุณผู้ชมไม่ต้องไปสน เวลาผมไปทำบุญเขาก็เขียนแบบนั้นแต่ผมไปถึงอะผมก็หยอดสามบาทห้าบาทนะผมก็ไม่เคยจะหยอดห้าสิบบาทไม่เคยจะหยอดร้อยหนึ่งสักครั้งเลยนะฮะผมก็อยู่ๆผมก็ไปหยอดเลยปึ้งเหมือนกันไม่ต้องสนใจจำนวนว่าวัดเนี่ยเขาจะบังคับให้คุณผู้ชมทำบุญเท่าไหร่ อ่ะก็ฉันอยากจะทำเท่านี้อ่ะฉันมีเท่านี้ฉันทำแล้วไม่เดือดร้อนอ่ะบางคนเขาทำบุญห้าสิบบาททำบุญร้อยหนึ่งเขาเครียดนะพอเวลาเครียดแบบโอ้เราเก็บตังค์ไว้กินข้าวดีกว่ามั้งเดี๋ยวบุญตรงนั้นมันก็จะไม่เกิดแต่ถ้าเราหยอดไปเนี่ยนะฮะบาทหนึ่งห้าบาทมั่งเราจะรู้สึกว่าไม่เสียดายและบุญตรงนั้นมันก็จะสำเร็จกับคุณผู้ชมไพ่ใบที่สองปฏิบัติสมาธิเมื่อเราพูดถึงบุญ บุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะฮะในพระไตรปิฎกหรือองค์สัมมาสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านเคยพูดไว้ว่าการนั่งสมาธิบุญตรงเนี้ยยิ่งกว่าสร้างกุฏิสร้างโบสถ์สร้างวิหารอีกวันนี้ชาวราศีเมษเริ่มเลย เริ่มต้นนั่งสมาธินะครับเอาง่ายๆวันละหนึ่งนาทีอยู่กับลมหายใจลมหายใจเข้าก็นึกถึงพุทธลมหายใจออกก็ให้นึกถึงโธให้จิตของคุณผู้ชมตรงเนี้ยอยู่กับลมหรือภาษาวิปัสสนาภาษากรรมฐานเขาเรียกว่ารู้ลม เมื่อคุณผู้ชมรู้ลมแล้วมีสติอยู่กับลมเข้าและลมออกไม่ต้องวอกแวกนะครับไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้หรือเราไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วก็ให้กลับมาที่ลม เข้าใจไหมฮะอย่างสมมติคุณผู้ชมนั่งสมาธิเนี่ย แม่งเอ้ยค่าเทอมนี่ยังไม่ให้ครูเลยว่ะครูเขาก็ทวงฉันแหละเอากลับมาที่ลมอ๋อตอนนี้หายใจเข้านะนึกพุทนะออกหายใจออกนึกโธนะให้กลับมาอยู่กันที่ลมทำทุกครั้งนะครับทำทุกวันเอาแค่วันละหนึ่งนาทีก่อนพอทำเสร็จเรียบร้อยอุทิศบุญครั้งนี้ให้กับบิดามารดาครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าทางและเจ้ากรรมนายเวรเมื่อท่านทั้งหลายได้รับผลบุญนี้แล้วโปรดจงอำนวยพรให้นับแต่นี้ชีวิตของข้าพเจ้าจงพบเจอแต่สิ่งดีๆแล้วสิ่งดีๆอันร้อยแปดประการก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษครับไพ่ใบสุดท้ายทำบุญ บรรพชา การให้คนบวชสักหนึ่งคน หรือรับใช้พระพุทธศาสนาอยู่ในร่มกาสาวพัส ครั้งนี้เหมือนนำแสงสว่างมาสู่ชะตาชีวิตของชาวราศีเมษเวลาคุณผู้ชมไถฟีดนะอยากบวชจังเอาตังมาคุณผู้ชมดูดีๆนะครับว่าบวชจริงหรือบวชปลอมบางคนนะฮะลงรูปนี้ในโซเชียลมีเดียโอ้โหแม่งลงมาสามเดือนแล้วยังไม่ได้บวชสักทีหนึ่งครั้งนี้ให้คุณผู้ชมดูดีๆนะครับแต่ถ้าวัดใดนะฮะเขา ให้พระภิกษุสงฆ์บวชเนี่ยและมีตู้บริจาคตรงเนี้ยคุณผู้ชมก็ไปหยอดสักนิดหนึ่งสักห้าบาทสิบบาทให้กุศลผลบุญนี้จงส่งเสริมนะฮะให้ดวงชะตาของชาวราศีเมษพบกับแสงสว่างทำธุรกิจอะไรก็ประสบความสำเร็จรับราชการก็จะได้มีโอกาสก้าวหน้าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและที่สำคัญนะฮะมันจะได้มีความมั่นคงสถาพรอยู่กับดวงชะตาของชาวราศีเมษแล้วครั้งนี้เมื่อไพ่ทำบุญบรรพชาเกิดขึ้นคุณผู้ชมทำให้ได้เหมือนเป็นแสงนำทางให้ตลอดปีใหม่นี้ทั้งปีให้คุณผู้ชมพบกับความสิริมงคลอย่างสูงสุด ก่อนจากกันวันนี้ผมอยากให้ชาวราศีเมษที่เป็นที่รักทุกท่าน ช่วยพิมพ์คำว่าราศีเมษ ให้ผมสักครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชม ในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาและทำทานเพื่อละจากความตนีนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจผมขออุทิศบุญนี้ให้เทวดาประจำตัวของชาวราศีและลัคนาเมษทุกท่านครับ
ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาโพธา
เชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิเวงสุนราสภาตันหังกราทโยโพตาอาทเวสตินายกาสเพปเตนทิตาไมหังมาทะเกเตมุเนสราสิเสปเตนทิโตไมหังโอโทธรรมโมทวิโลจเนสังโฆปเตนทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรหตเยเมอนุรุตโธสาเรโพโธจะทาคิเนโกนัญโยเปติภาคาสเมงโมคาลาโนจวามะเกทาคิเนสวเนไมหังอาสงอานันทราหุโลกาสโปจะมหานาโมอุภาสงวามาโสตะเกเกสันเตเปนทิภาคาสเมงสุริโยวปพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีเจนตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปเตธาสิคุณากโรโปโนอังคุลิมาโลจะอุปาเลนันทสิวลีเทราปัจจอิเมชาตานาราเตติรกามมาเสสาสิติมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสิรเตเชนะอังคมังเกสุสันติตา รัตนังปุระโตอาสิทาคิเนเมตสุตกังทชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานา นาวรสังยุตตาสาตาปาการรังกตาวาตเปตาติสัญชาตาปาหิราชาตุปัตถวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวัสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินปัญชรมาชามิวิหารันตังมหิตะเลสทาปาเลนตุมังสาเพเตมหาปุริสาสภาเยเจวมันโตสุโขโตสุราโคชินานุภาเวนะชิตุปันทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธรรมานุภาวปาริโตจารามิชินปัญชเร ติ